ไปเลย
ไปหนึ่งสอง
พร้อมยังคะช่างภาพ
อ่ะ
อ่ะงานหน่อย
พี่กาขาวนี้แบบว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักโลกเข้าสู่วงการรักโลก
ครับ
สายกรีนนะเราอะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงฮะ
ก็เอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่อยากจะเห็นธรรมชาติเนี่ยอยู่กับประเทศของเราไปนานๆครับผมเราพอเรามีแคมเปญดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยในแคมเปญ
อืมอืม อืม
CentralRobinsonLoveTheEarth นี่ครับผมเราก็ตอบรับทันทีเลยเพราะเราก็อยากจะมาช่วยรณรงค์ทุกคนให้ช่วยกันรักโลกกันด้วยครับ
อืม อืมหลายคนเห็นรูปเราแล้วแบบโอ้โหเวลากลัฟอยู่กับธรรมชาติช่างเหมาะสมมาก
เช้ามาก
<laughs> ดูเป็นเด็กแบบ เจอสิ่งแบบ
ธรรมชาติ
เออ
แปลกแปลกแปลกหน้าอะไรครับตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เออเออ
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
วันนี้แบ่งปันมอบต้นไม้ให้ไปปลูกกันที่บ้านด้วยเพิ่มความสีเขียวให้โลก
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้ก็มีการแจกต้นกล้าให้พี่ๆแฟนคลับทั้ง100คนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็จะได้เอาไปปลูกกันต่อนะครับไปสร้างพื้นที่สีเขียวให้ประเทศของเรากันด้วยนะครับ
อืม เอออ่ะ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่แบบ
อ่ะให้รับฝาก
ได้ครับผมก็ขอฝากเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมโครงการนะครับ CentralRobinsonLoveTheEarth กันเยอะๆนะครับผมก็จะมีที่ห้างเซ็นทรัลและโรบินสันนะครับทุก10 สาขา10 สาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมก็สามารถไปรับกันได้ครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ
อืม อืม
เสียงหลง
ช่วงนี้
<laughs>
ช่วงนี้คิวละครแน่นแทบไม่ได้พักเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ก็มีทั้งถ่ายละครแล้วก็ถ่ายหนังด้วยครับผมก็จะ
อ่า
เกือบ7วันเลย
เออ
ครับ
เออเต็มเต็ม
ร่างกาย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็นิดหน่อยครับก็อาจจะพักผ่อนน้อยครับช่วงนี้
ร่างกายโอเคไหมเอ่ย
อืมอืม
หน้าตาก็อาจจะดูเพลียๆเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนทักเยอะเหมือนกันแบบ
เออ
เออ
ดูเพลียๆง่วงๆนะก็ใช่ครับ
เออ
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะลูกตอนนี้
นอนน้อยนะคะแต่ละวัน
ก็ ประมาณ6 ประมาณ6ได้
อันนี้คือเต็มที่
เต็มที่คือ6ครับ
เออน้อยสุดน้อยสุดก็คือไม่นอนเลย
ใช่ครับ น้อยสุดก็มา4 3 4เลยนะครับผม
อ๋อ
ที่เขาผ่อนมามัน
น้ำหนักลดไหมครับ
อะไรนะครับ
น้ำหนักลดลงไปไหม
น้ำหนักลดไหมช่วงนี้ก็อาจจะมีลดนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ผอมลงครับ
เออ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองสู้ไปพอสมควร
ใช่ครับทำงานเหมือนเป็นหนี้ครับ
<laughs> ทำไมมัน
<laughs> ทำไมเป็นนี่เลยเหรอ
ครับผม
แล้วเป็นจริงไหม
อ๋อไม่ได้เป็นครับไม่เป็นครับผม
ไม่เป็นนะ เออเออ
แต่มันยังไม่ได้ส่งผลถึงสุขภาพถึงขั้นป่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อยังครับตอนนี้ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ครับแต่ว่าก็จะพยายามรักษาสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ
อืม
เออ
อย่างวิตามินอะไรเงี้ยต้องบำรุงไหมฮะกับ
ก็มีกินบ้างครับผมมีอัดบ้างครับ
เออ เอออ่ะยังแข็งแรง
เออ
ยังพร้อมที่ออกมาทำงานเจอผู้คนได้อยู่
ใช่ครับผมพร้อมครับพร้อมเจอทุกๆคนเหมือนเดิมเลยครับ
อ่า
ตอนนี้มี
ช่วงนี้เราพอเริ่มคลายล็อกเริ่มแบบว่าออกงานงานอีเวนต์งานอะไรเริ่มมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เริ่มออกงานได้แล้ว
เริ่มออกงานได้แล้วช่วงนี้เริ่มผ่อนมาตรการเริ่มผ่อนคลายแล้ว
อ๋อเริ่มออกงานได้แล้ว อ๋อก็ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าดีเลยครับผมแต่ว่าเสียดายที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์นะ
อืม
เออ
เออเออเออ
จะถาม
ช่วงนี้ผมจะถ่ายละครกันหนักค่อนข้างเยอะครับผม
เออ
เออ
นั่นแหละครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ถ่ายละครกันหนังอยู่ในกองเยอะแต่ว่างานโฆษณายังแน่นเนอะงานพรีเซนเตอร์ยังแน่นอยู่นะ
ก็มีมาเรื่อยๆครับ ก็ยังสามารถรับเพิ่มได้อีกครับ
รับได้อีกเหรอฮะ
เราได้อีกครับ
เหลืออะไรอะกับเราเหลืออะไรบ้างที่ยัง
เลยครับ
ก็รอบที่แล้วก็มีนะมีแชมพู
ขายได้ลูก โอ้ เออ
อ่า
ก็ยังไม่มีครับ
อ่า
เออ
อะไรอีกครับ
อยากขายอะไรอีก
ที่โกนหนวดไหมครับ
ที่ก็นวดก็เข้าได้เออ
เออก็ได้
<laughs> ที่โกนหนวดอะไรพวกนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับผม
เออ
เออ
แล้วหัวจดเท้ายังแสดงยังไม่ครบลูกค้ายัง
ยังไม่ครบครับ
อ่า
ยังครับแว่นก็ได้นะครับ
เออ
อ่า
อ่า
เวลามีใช่ไหมคะ
ถ้าติดต่อมาก็เดี๋ยวมีให้ครับ
อ่า
ปีนี้มีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเข้ากันกี่ตัวแล้วครับเท่าที่
ถ้าจากของเก่าก็ประมาณ 10 ครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีเพิ่มบางตัวนิดหน่อย
อืม
แต่ก็อยากให้รอติดตามกันดูครับผม
อืมอืม
เพิ่มมาอีกหลายตัวไหมคะกระผัก
ก็ รอติดตามดีกว่าครับผม
เออ
อ่าแปลว่ายังบอกไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือว่ายังไง
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์แหละครับผม
อืม
ก็ถือว่ากระแสยังดี
หวังว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์กันครับ
อืม
ถือว่ากระแสยังดีนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตามกองละครเป็นถ้าเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็พยายามตามหาเราครับผมเพราะปกติเวลาเราถ่ายละครอะไรพวกนี้เราก็จะค่อนข้างเงียบในโลกโซเชียลพี่
เออ ก็
อืม
เขาจะแบบคอยตามคอยเล่นแท็กคอยอะไรให้ทำให้เราไม่เงียบด้วยครับ
เออ
วันนี้ก็
ก็คือออกแท็กตามหาเราว่ากัฟหายไปไหน
ใช่ครับ ใช่ประมาณแบบคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราหนักใจไหมเพราะว่าเหมือนเราหายไปไม่ได้เลยแฟนคลับเขาตามหาเราตลอดทุกครั้งเลยอ่ะ
เออ
ก็ไม่หนักใจนะครับเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆแฟนคลับที่เขาตามเพราะว่าคิดถึงแต่ว่าถ้าเราถึงเราติดงานจริงๆเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็เข้าใจครับ
เออ เราจะอัพแบบโซเชียลอะไรบ่อยขึ้นไหมล่ะแฟนคลับได้รู้ความเคลื่อนไหวนิดนึงว่าเออเราอยู่ดีมีสุขนะ
เอาจริงๆนี่ก็อัพบ่อยกว่าเดิมนะ
เออ
น้อยมาก
<laughs> อาจจะน้อยอยู่แต่ก็พยายามบ่อยกว่าเดิมนะครับก็พยายามจะให้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
เออ เออ
เรียกว่าเราก็คือเหมือนเข้าไปคอยส่องแท็กดูว่าแฟนๆถามหาอะไรอย่างนี้ตลอดแล้ว
ใช่ส่วนใหญ่เราจะชอบเข้าไปส่องแท็กใน Twitter ครับผมก็
อ่า
อืม
เลื่อนนั่งส่องทุกวันนะครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรอัปเดตทุกวัน
อืมอืม
ใช่ครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ด้วยครับ
ปล่อยว่างไม่ได้ เออ
ครับ
ช่วงนี้เห็นว่า
ไป
แบบว่า
เข้าป่าเลยเพื่อไปถ่ายหนังแย่ง
ใช่ครับผมก็เป็นเรื่องบัวผันฟันยับครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถ่ายจบแล้วถึงเข้าป่าแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรา แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วการไปอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องเหมือนกับเราไปสนุกมากกว่าครับผม
อืม
เห็นก่อนหน้านี้มันมีภาพแบบออกมาด้วยว่ามือเรามันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้นิดนึงครับผมแล้วมันเป็นซีนต้องใช้ดาบครับแล้วพอถือดาบทั้งวันเนี้ยแกว่งทั้งวันทั้งวันทั้งวันมันก็
อืม
ค่ะ
อาจจะมีพองมีอะไรนิดหน่อย
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าอุบิเหตุระหว่างกองถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เธอบอก
อ๋อไม่ครับไม่
เออเออเออแล้ว
การทำงานกับพี่แอนเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับพี่แอนน่ารักครับผมคือ อย่างกองบัวผันฟันยับเนี่ยเราก็จะไปแนวแบบ comedy เนาะเราก็จะไปแบบสนุกสนุก
อืม
เออ
ครับผมพอเจอพี่แอนเจอพี่จ้าเจอพี่ไฮหรือว่าเจอพี่ก๊อตจิเนี่ยในบรรดาแก๊งๆเนี่ยพอเขาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแสบความสนุกครับผม
อืม
แต่พี่
ทำให้กองไม่เงียบ
ทันเขาไหมคะเราทันเขาไหมคะกับ
ผ่าน
ทันทุกคนครับแต่จะไม่ค่อยทันพี่จ้าครับ
เออ
พี่จ้าเขาสุดยอดจริงครับ
อย่างพี่แอนเขาเป็นสายละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยตอนที่เขาทำงานกับเราเขาละลายใช้วิธีไหนละลายพฤติกรรมเรา
ใช่ครับ พี่แอนเอาจริงๆต้องบอกว่าผมดีที่ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเรื่องบัวผันเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำงานกับพี่แอนมาก่อนแล้วเราเลยมีโอกาสได้คุยได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่แล้วพอ
อ่า
อืม
มาเจอในบัวผันก็เลยอาจจะเกรงน้อยลงกว่าเดิมแต่ก็ยังมีความเกรงอยู่แต่พี่แอนเขาพยายามชวนคุยนี่แหละครับทำให้เราแบบละลายพฤติกรรม
อ่า อ่า เออ
แต่พี่แอนเขากังวลเรื่องบทนะเป็นไงบ้างจริงๆแล้วการทำงาน
อ๋อ มันอาจจะใหม่ด้วยนะครับสำหรับพี่แอนนะครับเท่าที่ได้ยินมาเห็นว่ามันใหม่สำหรับพี่แอนด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแนว
อืม
comedy เราก็จะเห็นแบบพี่แอนใน
อืม
look แบบสวยๆหรือว่าจะเป็นแนวแบบดราม่าอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี้ก็จะมาเป็นแนว
อืม
comedy ก็อยากให้ติดตามกันผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แอนเก่งมากครับ
ที่ถ่ายมา
อ่า
comedy เขาได้ไหมพี่แอนอะ
comedy ได้นะครับพี่แอนเอาจริงๆไม่ต้องพูดก็ฮาแล้วครับพี่แอน
เออ
อะไรจริงเหรอ
เออ
จริงครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เราเราหมายถึงว่าอะไรแค่แบบพี่เขาแบบว่าหน้าเฉยๆก็ฮาแล้วเหรอหรือยังไง
ฮาแล้วครับผม
หรอ
อยากให้ดูมาก
ถ้าได้เห็นรูปแบบใหม่ของพี่แอนแล้วงานเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของพี่แอนแล้วเรื่องนี้
ใช่ครับผมถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่แอนและได้เห็นพี่แอนในมุมใหม่ๆแบบนี้เลยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาผมมากครับ
อืมอืม เออจังหวะ comedy มันยากไหมกับพอเราต้องเล่น comedy เต็มตัว
ยากครับยากผมว่า comedy สิ่งที่ยากที่สุดนี่ก็คือเรื่องจังหวะเนี่ยแหละครับแต่ว่าดีที่เราได้พี่ยอดกับพี่ตุ๋ยที่เป็นผู้กำกับกับ
อืม อืม
Executive Producer มาช่วยครับผมเขา
อืม
โหดเรื่องพวกมุกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาแบบคอยแนะนำทำให้แบบมัน
อ่า
flow ไปทาง
อ่าอ่ะ
เขาเริ่มเปิดประเทศประเทศผ่อนคลาย
งานกองถ่ายที่แบบอยากมาแชร์ให้ฟัง
ในบัวผันเหรอครับ
ในกองถ่ายใช่
ในบัวผัน โหมัน ไม่น่าจะแชร์ได้
เดี๋ยวเป็น spoil เหรอ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวกลัวจะเป็นงาน spoil
เออเออเออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เออ
ก็อยากให้เราติดตามกันดีกว่าครับผม
เออ
นั่นแหละครับกลัวจะไป spoil
เออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
พี่เขา
อ่ะเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย plan ไปต่างประเทศมีมายังแฟนคลับต่างประเทศเรียกร้องมานานแล้ว
อ๋อมีแล้วครับผมตอนนี้ก็มี plan ไปประมาณ 2-3 ประเทศแล้วครับก็มีทั้งไปจัด
อืม
fan meet ก็มีแล้วก็มีไปทำงานด้วยก็มีครับ
ในเอเชียเกาหลีหรืออะไรตรงไหนบ้างประเทศ
อืม
ก็
ไหน
เป็นในโซนเอเชียก่อนแล้วกันครับผม
คร่าวๆจะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
คร่าวๆที่จะเป็นช่วงประมาณเดือนไหนก็เพราะว่าเราก็คิวงานละครคิวหนังยังแน่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมก็อาจจะ รอถ่ายมัดหัวใจยัยซุปตาให้จบก่อน
อืม
อ่า
สักเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อาจจะค่อยมาเคลียร์กันที่หลังว่าจะไปในช่วงวันไหนอะไร
ก็รอคิวให้มันหลวมๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
อย่างก่อนหน้านี้ที่ไปถ่ายมัดหัวใจที่ไปเก็บบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับ ก็ร้อนครับ <laughs> คือ เหมือนกับสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับผมอย่างวันที่เราต้องถ่าย outdoor อย่างเงี้ยครับผมฝนก็จะตกหรือว่าวันที่เราต้องออกเรือแล้วเราต้องการแสงแดดเงี้ยเมฆก็จะคลึ้มมาอะไรเงี้ยครับผมหรือว่า วันที่เราต้องออกกลางแดดแจ้งๆเงี้ยครับผมแดดก็เปรี้ยงเลยครับแบบไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ
แต่มันมีแฟนๆมารอดูเยอะเลยนะตรงกลาง
ใช่ครับก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละครับผมพอเห็นเป็นกองถ่ายมาเขาแบบอุ๊ยพี่เจนนี่นี่อะไรนี่เขาก็เลยถ่ายกัน
มีเกรงเห็นบ้างไหมแฟนๆแบบ
ก็ไม่เกรงนะครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานการถ่ายละครครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ
กับขึ้นข้างบนเดี๋ยวให้พี่ๆเขาอินเสิร์ต
ได้ครับ